ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพบูรณะโบสถ์ช่อฟ้าใบระกา อุโบสถไม้สักทองหลวงพ่ออู่ทอง วัดดงสระแก้ว ตำบลไผ่ล้อม อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพกระดิ่งติดช่อฟ้าใบระกา กองบุญละ 999 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าใบระกา กองบุญละ 3,000 บาท 5,000 บาท และ 10,000 บาท ร่วมทำบุญบูรณะโบสถ์กองบุญละ 199 บาท หรือตามจิตศรัทธา จองเป็นเจ้าภาพติดต่อสอบถาม พระใบฎีกาจักรพงศ์ อุปสโม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดดงสระแก้ว โทร 085-051-3492 หรือร่วมบุญตามศรัทธา ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีวัดดงสระแก้ว เลขที่บัญชี 165-3-52800-7 อานิสงส์ของการทำบุญสร้างอุโบสถ ตัวผู้สร้างจะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ดังนี้ 1. มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ 2. เป็นผู้มีสมาธิ สติสัมปชัญญะ มีสติปัญญาดี 3. เป็นผู้สมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง และ 4. จะก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นในชีวิตและครอบครัว